กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวค่ะคลิปวิดีโอใน TikTok กันนะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะคะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะการสมัครสมาชิกนะคะง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะคะ สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยค่ะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะเราก็จะขออนุญาตอ่ะกลับออกไปค่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะเลือกลงมาแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไป หรือว่าจะเลือกตามดาวไปที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบรวดเร็วมากค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลย วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้นะคะ จะกด Copy ลิงก์ข้างบนตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะกดด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะนำลิงก์ค่ะมาใส่แถบได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้เราจะเพิ่มให้ดู หนึ่งพัน วิวไปเลยเนาะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลาเป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วก็กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอ่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด หก ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้นะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นอ่าสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะให้เลือกวิธีการจ่ายของเราเนาะ ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นอั่งเปา Wallet ก็สามารถดำเนินการในอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากอั่งเปา Wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินระหว่างประเทศเนาะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance นะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้กันได้เลยเนาะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ และก็สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานใหม่เนาะอาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ของขวัญที่แจกฟรีณตอนนี้นะคะ คือของขวัญจาก TikTok ฟรีเนาะก็จะมีอยู่สามหมวดตรงนี้นะคะ ให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมี สอง ตัวเลือกนี้เลย ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะ เราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพเนาะก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถ คลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดู ยอดวิวกันเนาะ ยอดวิวคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะ ยอดวิวที่สามวิวเห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราซูมให้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่สามวิวเอง เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะ จากเดิมมีแค่สามวิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม วิวกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวค่ะ กดสั่งซื้อกันไปแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม-ที เอช ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ